โยสวัสดีผู้ชมฉันทุย <laughs> ไม่เอาไปเอาไป โยสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่เหมือนเดิมครับจริงๆผมก็วันนี้อยู่เกม gta v เหมือนเดิมนะผู้ชม ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับเกม gta v ในเมือง Familie City เหมือนเดิมครับผู้ชม ซึ่งวันนี้ ผมมาทำการ เล่นเมือง Familie เพื่อที่จะพักผ่อนสมองหน่อยนะ ไหนๆก็ไม่ได้ลงคลิปหรือ stream เป็นระยะเวลานาน ผมก็ขอมาอัดคลิปให้ผู้ชมแล้วกันนะผู้ชม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่กูไปเรียนหนังสือกันนะ มันได้ทำอะไรได้ก็ต้องเรียนหนังสืออะครับผู้ชม แล้วก็วันนี้ผมอาจจะขอไปสืบอะไรต่างๆ หรือไปดูอะไรต่างๆนะผู้ชม ซึ่งเวลาตอนนี้ก็คือเวลา <laughs> 10:46 นะครับผม ซึ่ง 10:46 นี่เป็นเวลาที่ผมชอบเข้ามาช่วงในเมือง Familie นะครับผม คือผมชอบเข้ามาตอนช่วงเช้ากับช่วง กลางคืนบ้าง เป็นบางโอกาสนะ แต่กลางคืนของผมคือเวลาอะไรรู้ไหมผู้ชม กลางคืนทุยกลางคืนของผมคือเวลาตอนแบบตีหนึ่งตีสองเลยผู้ชม ซึ่งมันเป็นเวลาที่คนอื่นเขาน่าจะไม่ค่อยอยู่กันนะผู้ชม ก็เลยแบบ มาช่วงนั้นนะ คนมันน้อยด้วยไง มันก็เลยทำให้ผมไม่ต้องคิดอะไรมาก ระหว่างนี้ก็ขอเรียนไปด้วยเลยแล้วกัน หลังที่พูดไปก็ตัวช่วยครับเครื่องคิดเลขครับผม ก็อย่างที่บอกแหละก็คือผมก็เข้ามาบ้างในบางโอกาสนะผม ซึ่งตอนช่วงนี้ผมก็ไปเน้นหนักที่เมืองชิวๆเป็นหลักนะผม ซึ่งไม่ได้อัดไว้นะผู้ชม เพราะว่ามันก็เป็นตำรวจนะ อย่างที่ได้ดูในคลิปไปนะ ได้ดูใน stream ไปนะ ว่าผมเป็นตำรวจอยู่ที่เมืองชิวๆก็เลยแบบ ไม่ค่อยมีเวลาไปเล่นเมือง Familie หรืออะไรเลยครับ ตอนที่ผมเล่นอยู่2เมืองจริงๆผู้ชมก็คือเมือง Familie กับชิวๆนะครับ ซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่าเบาตัวไปได้เยอะมาก ถ้าเทียบกับตอนที่อยู่กับ Alive นะผม เพราะว่าตอนที่ผมอยู่ Alive เนี่ยคือผมแม่งเล่นอยู่4เมืองอะ4เมืองจริงๆนะผู้ชม ก่อนหน้านี้คืออยู่ทั้งโมโม่อยู่ทั้ง Alive อยู่ทั้ง Familie แล้วก็อยู่ทั้ง ชิวๆเว้ยผู้ชม แต่ชิวๆยังไม่ค่อยเข้านะ ช่วงตอนที่อยู่ Alive คือเพิ่งเข้ามาช่วงตอนหลังๆนะเนี่ย ผมก็เลยคิดหนักว่า กูจะแบบพักโลมาร์กไว้ดีไหม คือผมคิดหลายรอบแล้วคิดมาถี่ถ้วนแล้วว่าผมควรพักโลมาร์กเว้ย เพราะมันจะหนักกับตัวผมแบบสุดๆนะ ผมแต่ไม่ใช่ว่าผมไม่ทำโลของตัวอื่นนะ ผมอยากเล่นแบบชิวๆไงแบบ โลอย่างเช่นโลไอเบนอะไรเงี้ยโลเบนที่แบบอยู่เมืองชิวๆเป็นตำรวจอยู่อะหรือว่าอยู่ครอบครัวมิลเลอร์เนี่ย คือมันก็ตอนนี้ก็คือแบบผมก็ขอเล่นแบบสนุกสนุกของตัวเองแล้วกัน แต่ถ้าใครอยากให้เล่น ได้อยากดูโลเบนก็บอกมาได้แล้วกันนะครับ เพราะว่ายังไงผมก็อัดอยู่แล้วนะในบางโอกาส ผมก็จะอัดคลิปเป็น story ของเบนเป็นบางช่วงนะผม แต่ว่าไม่ได้อัดเป็นตลอด เพราะตอนนี้คือผมพยายามจะเน้นไปที่ตัวละครอย่างร็อบมากขึ้นนะผู้ชม เพราะว่ารู้สึกว่าร็อบเนี่ยมัน มี story ที่มันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ คือ story มันยังไม่แบบไปถึงไหนอะนะ ก็เลยแบบ ขอมาเล่นล็อบเลยแล้วกันนะผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้คือผมเล่นอยู่2เมืองก็เลยหนักนิดนึง แต่ว่าเมืองเนี้ยจะเป็นเมืองหลักที่จะทำการอัดคลิปหรือว่าเป็นวิดีโอนะผู้ชม แต่ถ้าเมืองชิวๆก็จะอัดเป็นช่วงเป็นช่วงๆหรือบางโอกาสนะผู้ชมประมาณนี้เนาะ ส่วนเมือง Alive ผมก็ขอปิดไปเลยแล้วกันนะผู้ชม เพราะว่าถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ก็ตามสัญญาครับผมว่าอยู่มาได้เดือนหนึ่งก็ขอพักเลยแล้วกันนะผู้ชม อย่างที่บอกไว้ ผมจะอยู่เมืองนี้แค่เมือง Alive แค่เดือนเดียว ก็ตามที่สัญญาไว้ก็คืออยู่เมืองเดือนเดียว แล้วก็มา Familie ยาวๆเลยผู้ชมนะครับ ตามนี้เลย แต่ว่าช่วงนี้ผมก็จะยังไม่กลับมา stream นะ แต่ก็จะกลับมา stream อีกทีก็น่าจะช่วง วันศุกร์นี้แหละนะผู้ชม เพราะว่าผมอยากพักหัวพักสมองกับเรื่องอื่นๆนะผู้ชม ผมก็เลยขอ มา เล่นแบบชิวๆอัดคลิปอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ขอพยายามปรับตัวไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ช่วงนี้คือผมพยายามจะปรับตัวในการที่กำลังเอา character ของนายร็อบกลับมาให้ได้กำลังที่ผมหยุดไปอาทิตย์หนึ่งก็คือ ผมหยุดพักให้ role ของตัวมาร์กเนี่ยมันหายไปก่อนนะฮะให้มันมีตัวของนายร็อบมามากขึ้น ผมก็เลยแบบขอพักก่อนแล้วกันนะผู้ชม เพื่อที่จะ ให้ ผมได้ มีความคิดที่เป็นแบบล็อบทำตัวให้มันเป็นล็อบนะ ที่ผมพักไปนี่คือพยายามจะ edit character ของล็อบให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้เนาะ ซึ่งยังไง character ของล็อบมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรือเป็นมีอะไรเป็นพิเศษหรอก มันก็แค่แบบ มีความโลกลักในบางโอกาส <laughs> เวลากดดันอะไรเงี้ยมันก็จะโลกลักอย่างที่ดูในคลิปเมื่อ part ที่แล้วนะผู้ชมของในล็อบนะ ก็เพราะว่าตอนนั้นคือแบบโลกลักจริงๆ <laughs> ตอนแบบมัน มีคน <laughs> ก็อย่างชอบตัวเองเลย ก็นะมันเป็น character ของนายล็อบนะครับ เวลาแบบเจอสถานการณ์ที่ ฉุกเฉินหรือว่ามันกดดันอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะผู้ชม แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องขำๆของตัวนี้นะครับ เพราะยังไงตัว role นี้ก็เป็นตัว role แบบให้สร้างสีสันตัวเองอยู่แล้วนะผู้ชม มันก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก ยังไงก็เหอะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะ ไม่ได้อัดล็อบนะครับ อาจ จะไปเล่น Familie อยู่ ก็ถ้าจะอัดล็อบอีกทีน่าจะเป็นช่วงวันที่ ผมได้ stream กลับมา stream อีกรอบก็คือวันศุกร์นี้มั้ง น่าจะใช่แหละ ยังไงก็ต้องดูไปก่อนนะผู้ชม หลังจากนี้ก็ไปดูคลิปที่ผมแอบอัดไว้ณตอนที่ผมได้ไปเล่นเงียบๆนะผู้ชม ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าได้อัด GoPro ไว้ในบางโอกาส ซึ่งบอกเลยว่าผมต้องขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะผู้ชม เพราะว่ามันดังมากๆ ผมพยายามจะลดแล้วนะ แต่มันไม่ได้จริงๆว่ะผู้ชม เพราะว่าเสียงตอนนั้นคือผมเสียงดังมากๆ ผมกล้าพูดเลย ตอนนั้นคือแบบ <laughs> แล้วมันหาได้ไง เป็นตอนที่หาแล้วแบบกูแบบ กูแบบ <laughs> นะผู้ชมโอเคแล้วเดี๋ยวไปดูคลิปกันอันนี้ถือว่าเป็นการพูดประชาสัมพันธ์แล้วกันนะผู้ชมเนาะโอเคครับไปดูกันเลยครับ let's go ครับผู้ชมไป
มึงเก็บตับอื่นไว้ก่อนเล่นตับนี้ก่อนโอ้เคยดูไหมนี่คาเฟ่มึงได้ดูบ้างเนี่ยเปิดดูอะฮะ เอาใหม่ลุง
คุณผู้ชมครับ
เริ่มเลย
ผมเกิด เจออะไรแปลกๆผมก็เลยแบบ
เอา
ขอลอง
ไม่ไหวแล้ว
ขึ้นต้นด้วยสอเสือมา
ได้เลย
ครับ
สิงห์บุรีอ่ะ
แอนไปขึ้นรถไป พาอีหลานคนนี้ออกไปไกล
มันจะเลือกอะไรวะนะเล่นเล่นอยู่หยุดเล่นเล่นอยู่หยุดกลายเป็นมุกแป๊กเลยนะเดี๋ยวนี้เรายิ่งไม่สนุกเลยนะ
จริงๆอ่ะที่ตอนเนี้ยที่ขำอ่ะขำไม่ได้ขำอะไรขำเพราะแม่งมีคนคัดเนี่ยแม่งนั่นก็หาไม่รู้ขำอะไรนักหนา
โอเคเอาจริงจังแล้วจริงจังแล้ว
จริงจัง
แต่เราฟังไม่เล่นแล้วจะดู
จัดไปจัดไป
งั้นเขียนชื่อพี่นะครับโอเค
จริงจังแล้วมาดีจริงจังแล้วครับมาดีครับก็มาดีครับจริงจังแล้ว
หยอกมาเริ่มมุกเริ่ม
จริงจังแล้วว่ะจริงจังแล้วว่ะ
พวกมึง
ไม่อยากขำมานะจะเสียทรงไม่ขำแล้ว
จริงจังครับจริงจัง
โอเคอ่ะลุงเอาจัดการเลยเนี่ยจะดูอย่างเดียวเล่า
เอ็งเอาเลยเอ็งไปถามเลยถามพี่กันเลยจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยสาเสือ
อย่างมะม่วง
แมงโก้
แมงโก้
มีด
อีโต้ไอ้เนี่ยมึงจะแย่งพูดทำไมเอาต่อเลยอะ
ลืมแล้วอะ
เตา
ฮะเตา
อังโล
ไม่ได้ถาม
ชุดชั้นใน
วาโก้ดี รถกระบะ
วีโก้
เมียมีชู้
หัวโง่
หัวโง่
อะไรครับเนี่ย
โคตรโง่
กูไปกันดีกว่าไอ้เหี้ยแยกย้ายครับแยกย้ายไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับ ไอ้เหี้ยทำไมกูเพิ่งตื่นกูต้องมาเจออะไรแบบนี้วะเนี่ยชิบหาย
แม่งเอ้ยกูกำลังชงดี
ๆใช่ไหมลุง เสียอาการหมดแล้ว
เลย
ๆเสียอาการเราสภาพนี้กูก็ท้อ
ไม่น่าจะเสียอาการน่าจะเสียคนนึงไปเลยอะถ้าเล่นต่อ
อย่าแทงโอ้ยอย่าแทงโอ้ยอย่าแทง
เหี้ยปั่นชิบหายเลยตอนนี้
โอ้โห
อันนี้หนีมีดเหรอ
แทงอีกแทงอีก
ผู้ชมผมลืมไปเลยว่าผมลืมพูดปิดคลิปครับผมโอเคผู้ชมขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมใครที่ชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะใส่แค่กันแล้วหนึ่งกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่กับ stream ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้นะผมก็ฝากกันด้วยกันนะผู้ชมขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้สนุกมากเลยครับ <laughs> ไม่มีใครโดนจับนะผู้ชมโอเคนะครับผมโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับเจอใหม่กับ stream ในวันศุกร์นี้นะผมเจอกันครับส่วน อะไรติดตามฝากติดตาม story ของนายล็อบต่อด้วยนะผู้ชมก็ขอบคุณมากครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย GG UB ยับพุชครับผมเจอใหม่ครับบ๊ายบาย